ชัยสังเกตไหมว่า ในยามเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยมีธุรกิจอยู่สองกลุ่มที่รวยคือแบงก์กับพลังงาน
ครับ
นะซึ่งที่คุณสุชัยบอกให้ไปเจรจาเอกชน
อืม
ยาก นะ
ครับ
มันต้องไปแก้ระเบียบกติกา
อืม
นะอย่างเช่นจะบอกเฮ้ยลดการผลิตสำรองไฟจาก50เหลือสัก15ได้ไหม
อืม
นะนี่นะอันที่สองคือราคาที่สูงไปอ่ะไปคิดกันใหม่ไหม
ครับ
ที่สามคือว่า มันต้องคิดถึงว่าเฮ้ยพลังงานมันต้องเสรีมันต้องเป็นชุมชนสมัยหนึ่งของคสช.เนี่ยมีนโยบายโครงการพลังงานชุมชน
อืม
นะ คือคิดว่าเรื่องพลังงานเป็นเรื่องของทุนใหญ่เท่านั้น
ครับ ครับ
นะ ตอนนี้บ้านเราร้อนตับแตกอ่ะ
เออ
แสงแดดจะตายไปทำไมมีพลังงานแสงอาทิตย์อ่ะ
ครับ
นะในต่าง
บล็อกครับบล็อกเอาไว้ถูกบล็อกเอาไว้ครับพี่ทวี ครับ
แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงเลยผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่า หน่วยงานราชการโดยเฉพาะกองทัพเนี่ยนะ ติดหนี้พลังงานเนี่ยนะ
อือฮึ
มาเป็น10 ปีบางคนบอกว่า มีรัฐมนตรีคนหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้ที่เป็นทหาร
อืม
สัมภาษณ์บอกว่า เขาเป็นทหารวันแรกอ่ะเขาก็รู้เขาก็เห็นว่า หน่วยงานนั้นติดค่าไฟจนกระทั่งเกษียณอยู่
ครับ โอ้โห ครับ
คือมันกลายเป็นว่าถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
อืม อืมไม่มีการถูกตัดไฟเออ
ไม่มีการถูกตัดแต่ถ้าเป็นชาวบ้านนะนี่เป็นถึง
ครับ โอ้โหโดนตัดไฟ
เรื่องของความร้ายแรงมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าการจ่ายของครัวเรือนอย่างเดียวมองในมุมหนึ่งว่า
เออ อืม
อุตสาหกรรมกำลังได้รับผลกระทบ
อืม อืม
จำได้ไหมว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโรงงานอุตสาหกรรมทั้งไทยและเทศที่ย้ายไปเวียดนามเพราะต้นทุนพลังงานถูกกว่า
ครับอืม
แต่หนึ่งเพราะว่า หลายคนบอกไม่จริงหรอกเพราะว่าพลังงานถูกกว่ามันจะ ต่างๆ แต่จะลืมนะว่าปีก็ใช้เป็นพันล้าน
นะฮะ
นะฮะถูกกว่า
ใช่
20% มันก็คุ้มแล้ว การย้าย
โอ้ใช่ใช่
นะครับ
ครับอืม
นี่คือสิ่งถ้าหากว่าไม่มีการแก้โดยเร่งด่วนอุตสาหกรรมเราจะสู้คู่กันไม่ได้ถ้าหากว่าไม่ย้ายโรงงานไปอยู่ที่อื่น
อืม
อันนี้สองคือว่า ชาวบ้านที่เสียค่าไฟเพิ่มขึ้นในขณะที่เงินในกระเป๋าลดลงจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจากสถานการณ์โควิด
ครับ อืม
คือตอนนี้หลายคนตกงานหลายคนต้องทำงานอิสระต้องบินมอเตอร์ไซค์ต้องเป็นไรเดอร์ต้องเป็นอะไรต่างพวกนี้ฮะ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ค่าไฟมันขึ้นเป็น 100%
อืมอืม
เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันไม่ใช่ว่าช่วงเศรษฐกิจเติบโตมีเงินในกระเป๋าเงินเดือนปรับมีโบนัสมีเงินเดือนปรับขึ้นค่าไฟขึ้นยังพอรับได้
อืมอืม อืม ครับ
แต่ตอนนี้ค่าไฟแพงในช่วงสถานการณ์ ที่คนมันยากลำบาก
อืม อืม
ถ้าคุณลองไปดูเลยฮะไอ้ร้าน discount store ทั้งหลายพวกร้าน
ครับ
โลตัสต่างๆนี่คนเยอะมาก
อืม อืม
LA
ครับใช่
ร้อนไง
อือฮึ
นะนี่คือสิ่งที่ผมว่า
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนที่ดูแลเรื่องนี้ในระดับของรัฐบาลเนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้มองสิ่งนี้
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ภาคอุตสาหกรรมเขาเรียกร้องมาตลอด
อือฮึ
แล้วก็มีอยู่อันนึงบ้าที่คือไปลดให้ภาคอุตสาหกรรมถูกกว่าลดให้กับคนเลย
อืมครับ
ซึ่งภาคอุตสาหกรรมเองก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ
เออ ครับใช่ใช่
เขาก็ออกมาบอก
ก็นี่แหละงวดใหม่นี่แหละใช่ไหมฮะงวดใหม่นี่แหละงวด
นะ
พฤษภาถึงสิงหาเออ
เขาก็บอกว่าเขาต้องการให้อุตสาหกรรมถูกกว่าพลังงานถูกกว่าชนแต่ก็ต้องการสะท้อนความเป็นจริง
ครับ เออ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
ครับ
ในสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ
อืม ครับ
ก็ผมคิดว่า
โอ้ อือฮะ
ค่าไฟถ้าหากยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีผลต่อการเมืองเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมพูดเรื่องหนึ่งครับ
อืมครับก็คิดว่าก็จดและจำกันไว้ว่ามีพรรคไหนบ้างที่อยู่ในคณะรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาในการหย่อนบัตรเลือกตั้งวันที่14พฤษภา <laughs> คุณสุปันคิดว่ายังไงครับคุณสุปัน จะมีทางที่ทำให้ค่าไฟมันลงราคาลงมาได้ไหม
ไม่หรอกคุณศักดิ์ชัย ไม่หรอก มันก็เหมือนเดิมอ่ะนะครับ
อืมฮึ อืม
เพราะว่ามันสัญญามันเซ็นไปแล้วอะไรไปแล้วเพราะอย่างที่เราบอกอะ ปัญหาที่ยกมา ไอ้ที่หน่วยการใช้มันสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วมันก็ทำให้ค่าไฟฟ้ามันทะยานขึ้นตามหน่วยการใช้หนึ่งมันมาจากจดผิดอันนี้ก็ไม่เคยแก้ไข นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องของอากาศร้อนเนี่ยแล้วก็
ครับ
การทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็บอกมันต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นพวกทำความเย็น
อืมฮึ
นะครับก็เขาเปรียบเทียบเลยตอนแรกก็บอกเอ้ยมัน ไอ้นั่นอยู่แล้วล่ะอะไรหน้าร้อนอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าคุณใช้เครื่องไฟฟ้า อะไรหรือเปล่าก็มันมีหลายบ้านนะที่ผมได้ดูตามหน้าฟีดอ่ะ
อืม
ก็เข้ามาวางโชว์เลยอ่ะเดือนที่แล้วกับเดือนนี้มันถีบตัวเหมือนพี่ทวีบอกมันเกือบเท่าตัว
ครับ อืมใช่ใช่เพราะมันร้อนอ่ะอ่าฮะ
การไฟฟ้านครหลวงก็เลยต้องออกมาเพราะว่าคนที่ส่วนใหญ่นี่คนอยู่ในส่วนกลางไงส่วนหนึ่งเทพมหานครการไฟฟ้านครหลวงไงก็โชว์บินกันเลยอ่ะ
อ่าฮะ
นะครับก็เลยออกมา
แล้วผมฟังคำแนะนำของคน ของการไฟฟ้าที่ออกมาแนะนำอย่างที่คุณสุปันพูดนะผมฟังแล้วผมก็ขืนใจนะคุณสุปันมันมีอยู่ ชุดคำอธิบายหนึ่งบอกว่าให้พิจารณาเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดไฟสมมติว่าวันนี้ผมใช้เครื่องปรับอากาศที่มันไม่ประหยัดไฟ แล้วผมไปเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศที่มันประหยัดไฟเนี่ยเครื่องหนึ่งมันไม่ใช่บาทสองบาทใช่ไหมเครื่องหนึ่งมันหลายหมื่นบาทอ่ะคุณพูดง่ายๆอ่ะ คุณพูดง่ายแต่ว่ามันทำโคตรยากเลยอ่ะ
คือพูดไปตามหลักการไงพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยก็พูดไปตามหลักการไงแต่ลืมไม่ถือว่าปฏิบัติจริงมันจะเปลี่ยนกันตอนนี้ได้ยังไง
อ่าฮะ
อันที่จริงเนี่ยมันต้องมีมันทำหน้าที่เยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะดูแลผู้บริโภคหน่อย
ใช่ อืม
คุณประกาศเตือนเขาก่อนหน้าร้อนได้ไหมช่วงหน้าฝนเนี่ย
เออ
ใช่ไหมว่าตอนนี้ใครที่ใช้แอร์รุ่นนี้ นะครับใช้แอร์รุ่นนี้
อืม
แล้วก็
ก็ช่วยสนับสนุนค่าเปลี่ยนแอร์สิงั้นน่ะเออ
ไม่ผมคิดว่าเขาประกาศเตือนก็ได้ว่าไอ้แอร์รุ่นเนี้ยขนาด
ประหยัดไฟ เออ
B กี่ BTU เนี่ยมันจะทำให้ หน่วยการใช้ไฟฟ้าคุณขึ้นสูงนะในช่วงหน้าร้อนซึ่งดู
อืม
มันเช็คอุณหภูมิจากกรมอุตุได้นี่
ครับอ่าฮะ
ก็ถึงนี้กรมอุตุเขาถึงขนาดคำนวณดัชนีความร้อนอ่ะ
เออ
เอาความร้อนจากอุณหภูมิเดิมมา
ใช่ใช่ อืม
คิดรวมกับความชื้นสัมผัสอ่ะ
สัมผัสอ่าฮะครับอืม
แล้วทำไมไม่ทำ เตือนชาวบ้านหน่อย
ครับ
นะ
อ่าฮะ
ก็งานก็ไม่กันอยู่แล้วนี่ผมก็เห็นแต่จ้างเอาซอร์สอ่ะ
อ้าว <laughs>